วันนี้นะครับจะมาสอนสูตรนะครับวิธีการทำเมนูต่างๆนะที่ผ่านนะครับเจ้าตัวเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติเป็นเครื่องชงกาแฟรุ่น เอส เก้า Commercial นะครับเป็นตัวที่ขายดีที่สุดละของทางร้านนะครับผมวันนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับซึ่งขั้นตอนแรกครับจะเป็นการเตรียมในส่วนของนมนมในที่นี้เวลาเราปรุงเนาะนะครับถ้าในความคิดเราก็จะมีนมข้นหวานนมข้นจืดน้ำเชื่อมนะครับหรือว่าจะเป็นผงปรุงในส่วนต่างๆแต่วันนี้ครับผมได้ทดสอบมาแล้วนะครับสูตรต่างๆที่เราปรับเข้ากับเครื่องชงตัวนี้มันมีวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันอันดับแรกนะครับผมจะมีการทำนมพิเศษขึ้นมาหนึ่งอย่างซึ่งผมเรียกว่านม mix แล้วกันนะฮะ นม mix คืออะไรนะครับนม mix ก็คือสัดส่วนนะครับที่ผสมระหว่างนมข้นจืดแล้วก็สารให้ความหวานนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำเชื่อมนะครับหรือว่านมข้นหวานอันนี้ก็แล้วแต่สูตรของเราเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้เห็นทั้งสองสูตรเลยนะครับโดยการที่เราจะจับคู่กันนะครับระหว่างตัวนมข้นจืดนะครับ กับน้ำเชื่อมก็จะได้เป็นสูตรนม mix นะครับอีกอย่างเลยก็คือ นมข้นจืดนะครับ กับนมข้นหวานนะครับอันนี้ก็จะเป็นนม mix นะครับสูตรที่สองนะครับผมซึ่งสองสูตรนี้ทำไมผมถึงทำให้เห็นนะครับมันจะมีข้อแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยรสชาติที่ได้นะครับ body เขาจะมีความกลมกล่อมพอดีกันนะครับเวลาเราปรุงกับเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวกาแฟชาไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ครับมันจะให้รสชาติมีความแน่นขึ้น body เขาค่อนข้างจะหนาขึ้นนะครับกินแล้วรู้สึกว่ามีความเข้มข้นนะครับต่อไปเลยนะครับ นี่ตัวนี้ น้ำเชื่อมกับนมข้นจืดนะครับทำไมถึงต้องเป็นสูตรนี้นะครับเพราะว่าน้ำเชื่อมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เข้าไปเพิ่มรสชาติในส่วนความหวานให้มันหนักนะครับถ้าเป็นตัวนี้ มันจะหวานกลมกล่อมดีกว่านะครับแต่ตัวนี้จะหวานแหลมนะครับเปรียบเทียบน้ำตาลทรายกับน้ำตาลทรายแดงนะครับสองอย่างนี้เป็นน้ำตาลเหมือนกันแต่จะให้รสสัมผัสคนละแบบนะที่ผมลองนะแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะทานแล้วมันโดดเด่นเข้ากับสูตรของทางร้านเนี่ยจะเป็นสูตรนี้เลยนะสูตรที่นมข้นจืดกับตัวน้ำเชื่อมนะครับผสมกันมันจะให้ความรู้สึกว่ากินแล้วเนี่ยโอ้โหรสชาติของกาแฟเนี่ยมันเข้มขึ้นเดี๋ยวเรามาลองให้ดูกันทั้งสองสูตรเลยวิธีผสมเขานะง่ายเลยนะครับอัตราส่วนนะครับครึ่งต่อครึ่งนะก็คือห้าสิบต่อห้าสิบจะใส่ในภาชนะอะไรก็แล้วแต่นะส่วนผสมของสองตัวนี้นะครับจะต้องเท่ากันขั้นตอนแรกเลยเดี๋ยวผมจะเทนะครับในส่วนของน้ำเชื่อมลงไปก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งเทไปให้หมดนะเดี๋ยวเขาจะตีผสมยากนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะใส่อีกนะ ต่อไปเลยนะครับ เป็นนมข้นจืดครับใส่ไป สัดส่วนเท่าๆกันนะครับอันนี้รอบแรกก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ตีครับ ทำไมผมถึงไม่ใส่ไปหมดลองดูนะครับเวลาเขาละลายกันมันจะค่อนข้างละลายได้ยากถ้าวันนี้เราใส่ไปทีเดียวนะเราก็ตีเขาให้เข้ากันก่อนเบื้องต้นนะ พอเข้าแล้วนะครับ layer ของเขาหรือว่าสีของเขาหน้าตาของเขาจะคล้ายๆนมข้นหวานที่มีความหนืดหรือว่าความเจือจางเนี่ยน้อยกว่าเสร็จแล้วทีเนี้ยพอมันเข้ากันแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆแต่ง อ่า โอเคก็ใส่ไปใส่ไปปุ๊บก็สลับกับตัวนมข้นจืด ขั้นตอนการทำเนี่ยดูแล้วว่ามันอาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเราเสร็จกระบวนการนี้เวลาเราชงเมนูกาแฟมันจะเร็วมากรวดเร็วมากๆเลย โอเคขั้นตอนสุดท้ายผมจะใส่เขาให้หมดเลย อ่าโอเค ร้านที่แบบเป็นร้านที่แบบขายดีบางร้านเลยนะเขาจะใช้วิธีนี้การทำนมมิกขึ้นมาก่อนนะโอเคสุดท้ายท้ายสุดนะครับใส่นมข้นจืดไป แล้วก็ผสมจนมั่นใจแล้วว่าเขาเข้ากันหมดแล้วนะครับเราก็หยุดฮะนะครับเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเลย พอเราได้แล้วแน่นอนอ่ะเมนูหนึ่งเราไม่ได้ชงเยอะขนาดนี้ใช่ไหมเราก็เก็บเขาไว้ในขวดนะครับ อ่าขวดที่เก็บก็เนี่ยครับเป็นขวดบีบ เห็นไหมเห็นไหม ความเหนียวของเขามันจะน้อยกว่านมข้นหวานนะอ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองกันดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาแห่เสียเวลานะต่อไปนะนะครับสูตรนี้จะมีส่วนผสมของนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดนะครับในปริมาณสัดส่วนที่เท่ากันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยเราใส่ ตัวนี้ไปก่อน นมข้นหวานเนี่ยเหมือนที่บอกแหละนะครับเขาจะช่วยในส่วนของความนัวนะครับมันจะไม่หวานเด่นหรือว่าหวานโดดจนเกินไปนะครับ texture เขาจะช่วยในส่วนความกลมกล่อมมากกว่านะพระเอกหรือว่าหัวใจหลักเลยต้องเป็นนมข้นจืดนะครับนมข้นจืดถ้าเป็นในเครื่องปรุงของการปรุงอาหารเลยก็อันนี้ก็เป็นผงชูรสนะฮะ มันจะช่วยเพิ่มนะครับความเข้มข้นความหนักนะครับของรสชาติ สีกับ texture ค่อนข้างจะต่างกันคล้ายๆแบบ สีนมข้นหวานเลยนะครับแต่ว่าสูตรนี้เขาจะมีความเป็นนมข้นจืดความแบบขาวครีมครีมหน่อยๆคุณลูกค้าสามารถไปปรุงเสริมได้นะยกอย่างเช่นเมนูของคุณลูกค้าบางท่านต้องการความเข้มข้นที่มากกว่าก็อาจจะใช้ปริมาณในส่วนของนมข้นจืดมากกว่านมข้นหวานก็ได้วันนี้สูตรผมใช้ ห้าสิบ ห้าสิบอ่าถ้าวันนี้ต้องการความเข้มข้นอาจจะเป็นนมข้นจืด หกสิบ หรือนมข้นหวาน สี่สิบ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือถ้าต้องการความหวานให้มันนำให้มันกลมกล่อมเลยก็อาจจะสลับกันแต่วันนี้ผมจะทำให้มันเป็นกลางที่สุดละเพื่อที่ให้คุณลูกค้าเนี่ยเอาไปปรับใช้ต่อนะครับสูตรนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับโอเค อ่าเรียบร้อยก็เหมือนที่บอกอีกแหละนะครับมันจะเป็นการเก็บไว้ได้นานหน่อยนะเราใช้นมข้นหวานแล้วเราใส่ไปในเนี้ยพอใส่ไปปุ๊บเอาไปแช่ในตู้เย็นคืนนึงพอมาบีบปุ๊บแหละ หลุดออกมาเลอะเทอะอีกแต่กลับกันครับตัวนี้จะช่วยคุณได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้หนืดไม่ได้เหนียวแล้วเราบีบมันบีบง่ายนะครับมันจะดีกว่านมข้นหวานเลยนะนะครับทีนี้เราก็ใส่เข้าไป เจ้มจนมากนะฮะโอเคเรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูความแตกต่างนะของสูตรหนึ่งและสูตรสองนะ อ่ะอันนี้นะคือส่วนผสมน้ำเชื่อมนะครับกับนมข้นจืดอันนี้นะครับคือส่วนผสมระหว่างนมข้นหวานกับนมข้นจืดครับดูนะครับสีเขาค่อนข้างจะแตกต่างกันตัวนี้จะเข้มกว่านะตัวนี้จะออกเป็นขาวๆครีมๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองทำเมนูเมนูแรกกันเลยดีกว่าหลังจากที่เราได้ทำนมมิกซ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เมนูแรกเลยแล้วกันนะครับเป็นเมนูเอสเปรสโซ่นะครับเอสเปรสโซ่เนี่ยจริงๆพื้นฐานในการบริโภคก็แตกต่างกันไปนะครับผมถ้าวันนี้จะเท้าความนะครับประวัติของเอสเปรสโซ่เนี่ยแน่นอนเลยเอสเปรสโซ่คือกาแฟช็อตนะนะครับแค่นี้เลยนะครับคือ perfect shot นะครับที่สกัดออกมาจากเครื่องชงนะครับแล้วเขาก็ดื่มฝรั่งนะเขาจะนิยมกินกันนะครับระหว่างเอสเปรสโซ่ที่เป็นช็อตนะกับน้ำเปล่าอย่างที่สองเลยเขาก็จะกินกันระหว่างเอสเปรสโซ่ช็อตนะกับนมสดอ่าแต่พฤติกรรมคนไทยนะก็ไม่ถูกและไม่ผิดครับเขาจะกินเอสเปรสโซ่นะที่เป็นเมนูเย็นแล้วก็ใส่นมใส่ความหวานไปอีกนะครับก็ใครเคยไปกินร้านคาเฟ่ดังๆนะครับสั่งเอสเปรสโซ่ปุ๊บนะครับก็จะมาเป็นกาแฟนมเลยนะครับเพื่อให้ถูกปากคนไทยนะครับวันนี้ผมก็จะทำสูตรขึ้นมาหนึ่งสูตรนะเป็นเมนูเอสเปรสโซ่นะครับที่มีความเข้มข้นเลยละกันส่วนผสมมีอะไรบ้างนะต้องบอกแบบนี้นะครับวันนี้เครื่องชงเรานะครับเป็นเครื่องชงอัตโนมัตินะครับผมการใช้เมล็ดกาแฟหรือการใช้ผงแต่ละช็อตเนี่ยจะใช้ผงอยู่ที่ประมาณสิบกรัมนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมถ้าวันนี้เราไปเปรียบเทียบกับเครื่อง manual นะตัวสกู๊ปหรือว่าตัวก้านชงเขาอะครับจะใช้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กรัม ยี่สิบสอง กรัม ยี่สิบสี่ กรัม มันแล้วแต่อีกว่าเขาจะใช้ปริมาณผงเท่าไหร่ วันนี้นะครับเรานะครับจะมาใช้ปริมาณผงอยู่ที่สามช็อตนะครับผมเพื่อดึงความเข้มข้นให้เมนูนี้สามช็อตเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ กรัมนะครับผมแล้วในส่วนของของเหลวนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบมิลลิลิตร นะครับผมมาดูกันว่าขั้นตอนการชงนะครับมีวัตถุดิบอะไรบ้างมีส่วนผสมอะไรบ้างนะอันนี้เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตที่ผมกดมานะสามช็อตแต่ว่าอันเนี้ยประมาณสองช็อตนะครับ นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับทีนี้นม mix นะครับนม mix อยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาผสมกันอันนี้สองช็อตแล้วนะ ใส่ไป เราใส่ไปอีกครับ โอเค เรียบร้อยนะครับก็ได้อยู่ที่สามช็อตแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็ผสมนะครับในส่วนของนม mix ใส่ไปเลยอ่าแล้วก็นมข้นจืดนะเพื่อเพิ่มความมันนะครับก็ใส่ไป เรียบร้อยครับโอเคสังเกตความเข้มของเขาไหมครับสีค่อนข้างจะชัดมากนะครับถ้าวันนี้นมนำหรือนมเด่นเนี่ยมันจะเป็นกาแฟที่หมองๆนะครับออกครีมครีมนะครับต่อไปเลยก็ตักน้ำแข็งได้เลยครับ ต่อไปนะครับ เราเตรียมน้ำแข็งเสร็จแล้วก็ใส่ไปเลยเครื่องดื่มของเราอ่า สูตรนี้สำหรับแก้วสิบหกออนครับเรียบร้อยครับผม on top ด้วยน้ำแข็งสักนิดนึง อ่า ปุ๊บเรียบร้อยครับ ปิดฝาครับ เสิร์ฟครับเรียบร้อยครับเอสเปรสโซ่อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกัน สังเกตครับเห็นไหมเขามีความเข้มข้นนะ ถ้าใครที่กินกาแฟเอสเปรสโซ่อยู่แล้วบ่อยตัว body เขาหรือว่าความเข้มข้นของตัวของเหลวเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มข้นมากนะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันครับ อ่ะ อืม เข้มข้นครับให้ความรู้สึกว่าวันนี้เรากินกาแฟนมที่แบบให้กลิ่นรสชาติกาแฟแบบเด่นมากนะครับเราใช้กาแฟไปแค่สามช็อตนะครับผมสูตรนี้เอาไปใช้กันได้นะครับ อืม จบกันไปแล้วกับเมื่อกี้เอสเปรสโซ่นะครับเดี๋ยวเรามาต่อสำหรับเมนูต่อไปเลยเมนูนี้มีชื่อว่าลาเต้นะครับลาเต้เป็นเมนูกาแฟนมนะครับที่มีความเข้มข้นค่อนข้างน้อยนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มดื่มกาแฟนะครับผมไม่ต้องการความหนักหรือว่ารสชาติของกาแฟที่เยอะเกินไปต้องการ body ของนมนะครับอยากให้ texture เขาสามารถกินกาแฟได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับก็มาลองกันครับว่าเมนูนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยคือนม mix ที่เราเตรียมไว้นะนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นมข้นจืดนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบมิลลิลิตร ครับแล้วก็ตัวเอสเปรสโซ่ที่เราดึงเป็นช็อตมาอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร ครับเราต้องเพิ่มฟองนมนิดนึงนะนะครับซึ่งตัวเครื่องเขาสามารถ steam auto ได้นะครับแต่การ steam auto เนี้ยต้องใช้นมเย็นจริงๆเลยมันจะทำให้ตัวฟองเนี่ยค่อนข้างจะหนาและนุ่มนะครับผมส่วนมากบล็อก steam auto อ่ะจะเหมาะกับเมนูร้อนมากกว่านะครับแต่ผมมี trick แนะนำอยู่นิดนึงนี่ใครเคยเห็นตัวนี้บ้าง ตัวนี้นะครับราคาประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะเพื่อที่มาตีฟองนมนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมน้ำแข็งก่อนวันนี้เราใช้แก้วสิบหกออนนะ น้ำแข็งที่ใช้วันนี้เป็นทรง full cube อีกแล้วนะครับ ทรงนี้คนค่อนข้างนิยมอืม ปุ๊บนม mix ใส่ไปแล้วนะห้าสิบมิลลิลิตรนะครับนมข้นจืดนะครับสามสิบมิลลิลิตรใส่ไปครับ โอเค ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเลยนะ กาแฟนะครับเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับหกสิบมิลลิลิตรเราดึงมาสองรอบนะ ไม่อยากให้นมมันแตกตัวเยอะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปอ่า โอเคทีนี้ เราก็ค่อยๆค่อยๆ แล้วขั้นตอนสุดท้ายเรา top นะครับด้วยฟองนม โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูลาเต้ นี่ อ่าดู layer ของกาแฟนะครับ เมนูนี้มีชื่อว่าเมนูลาเต้ครับผมอ่ะเมนูต่อไปเลย ไปฮะ เมนูต่อไปมีชื่อว่าคาปูนะครับ เมนูคาปูนะสูตรมีเยอะแยะมากมาย ไม่ตายตัว แต่วันนี้สูตรของ ULKA ครับผม สูตรของ ULKA มีอะไรบ้างนะหนึ่งเลยนะครับ กาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตนะสกัดมา หกสิบมิลลิลิตร สองเลยนะครับ ในส่วนของนมข้นจืดนะครับ หกสิบมิลลิลิตร ต่อไปในส่วนของนม mix นะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร ก็จะมีการ top ด้วยผงโกโก้นะครับ เพื่อให้มันสร้างความแตกต่างจากเมนูลาเต้นะครับ แน่นอนคาปูเขาจะมีรสชาตินะครับของกาแฟที่เข้มกว่าลาเต้อีกระดับหนึ่งมา เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา มุกนี้เล่นบ่อยนะ เอสเปรสโซ่ช็อตนะ ใส่เข้าไปเลย อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ นี่นม mix นะครับ ก่อนหน้านี้เป็นนมข้นจืดนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตตีฟองนมแป๊บนึงนะ โอเค ฟองนมมาแล้วครับ คุณผู้ชม ใส่ไปเลย อ่า โอเค เหมือนที่บอกครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความพิเศษให้เขานิดนึงนะ อ่า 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 นะครับ อันนี้จะเป็นผงโกโก้นะครับ โรยไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูคาปูนะครับ แอบเสียดายนิดนึงตรงที่เมื่อกี้เราเทเขาแรงไปนิดนึงนะครับ น้องเลยไม่เป็น layer ไม่เป็นชั้นนะ อ่ะ อันนี้เป็นเมนูคาปูง่ายๆนะ สไตล์ ULKA นะครับผม ก็จะมีในส่วนของกาแฟ นมข้นจืด นม mix แล้วก็ on top ด้วยตัวฟองนมนะครับ แล้วก็โรยผงโกโก้เขานิดนึงนะครับ ผมเนี่ยอาจจะแบบทำไม่ค่อยแบบสวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วรสชาติดีครับผม ต่อไปนะเป็นเมนูนมอีกเมนูหนึ่งนะ เมนูนมเมนูนี้มีที่มานะครับ ก็คือเป็นเมนูมอคค่านะครับ เดิมทีนะครับเมนูมอคค่าเขาจะให้ความสัมผัสนะครับ ในส่วนผสมระหว่างกาแฟกับช็อกโกแลต ประเทศไทยเราก็เหมือนกันนะ พอเรากินเมนูนี้จะต้องมีการปรุงเสริมกันนิดนึงนะครับ ส่วนผสมเลยนะครับ ก็มีในส่วนของ เอสเปรสโซ่นะครับดึงออกมาอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร นะครับ นม mix เนี่ยเราใช้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับนมข้นจืดนะครับเราใช้อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็ในส่วนผสมของโกโก้อันเนี้ยขาดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกันให้ดูนะครับ เราใส่นี่เลยกาแฟนะครับ หกสิบมิลลิลิตร นะครับผม แล้วผมจะใช้โกโก้เนี่ยอยู่ที่ สอง ช้อนชานะครับ ใส่พี่เขาไปเลย อ่านะครับ ถ้าใครอยากให้เข้มกว่านี้ก็ใส่ไปได้นะอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างถ้าวันนี้อยากให้กลิ่นโกโก้นำใส่ไปอีกหนึ่งช้อนนะครับไม่ตายตัวครับเพราะว่านี้เป็นสูตรของ ULKA เสร็จแล้วคนค่อยเข้ากันนะครับต้องรีบคนนะครับเดี๋ยวโกโก้จะจับตัวเป็นก้อนนะ ระหว่างที่กาแฟเขายังมีความร้อนอยู่เนี่ย สังเกตด้วยดีครับนะครับจากสีของกาแฟที่เป็นสีดำเนี่ยเขาจะมาเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วนะทีนี้พอสองอย่างเขาเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเราใส่ในส่วนของนม mix จริงๆนม mix อ่ะจะใส่ทีหลังก็ได้นะเพื่อเพิ่มความสวยงามเดี๋ยวขออนุญาตปรุงให้สำเร็จไปเลยนะ โอเคใส่ไปครับ อ่า ต่อไปเลยที่ขาดไม่ได้นะเพื่อเพิ่ม body นะครับที่มีความเจ้มจนนะนะครับก็ใส่นมสดไปเลยนะครับไม่ใช่นมสดนมข้นจืดนะครับนมสดกับนมข้นจืดคนละแบบนะอันนี้เราใส่นมข้นจืดนะครับผมอ่าสังเกตด้วยดีครับ จะว่าสีของกาแฟก็ไม่ใช่จะว่าสีของโกโก้ก็ไม่เชิงมันจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างกันนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมเตรียมน้ำแข็งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งเหมือนเดิมขออนุญาตตีฟองนมแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วครับต่อไปเราจะเป็นการประกอบร่างนะครับใส่ตัวเครื่องดื่มที่เราผสมไว้เสร็จแล้วนะครับก็ใส่ไปเลย แล้วก็ต่อไปไปต่อนะครับ ก็ใส่ตัวฟองนมเข้าไป top ด้วยโกโก้นิดหนึ่งนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเมนูมอคค่าเย็นนะครับมอคค่ามอคค่าจบครับ วิว เมนูต่อไปเลยแล้วกันนะเมนูนี้เป็นเมนูกาแฟดำหลายๆคนนะเรียกหลายชื่อมากนะครับแล้วก็หลายๆแบรนด์นะครับก็มีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันไปในการขายเมนูนี้นะนะครับจะให้ความรู้แบบนี้นะครับเมนูอเมริกาโน่ส่วนผสมของเขาแล้วนะครับก็คือน้ำเปล่าแล้วก็ในส่วนของกาแฟนะครับที่สกัดออกมาเป็นเอสเปรสโซ่นะครับทีนี้มันจะมีชื่อนะครับเรียกต่างๆเยอะแยะมากมายยกอย่างเช่น Black Coffee นะครับ Long Black Americano เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายอเมริกาโน่กับ Black Coffee ต่างกันนิดเดียวแต่ว่า texture เขาจะมีความที่แตกต่างกันนะครับอเมริกาโน่นะกาแฟจะลงไปก่อนแล้วตามด้วยน้ำดื่มนะครับนี่คืออเมริกาโน่ครับแต่ถ้าเป็น Black Coffee เนี่ยน้ำดื่มนี่แหละใส่ลงไปก่อนนะครับแล้ว top ด้วยกาแฟเอสเปรสโซ่อ่าสองอันนี้นะครับถ้าเป็นในส่วนของอเมริกาโน่กาแฟลงก่อนถ้าเป็นในส่วนของ Black Coffee กาแฟลงทีหลังนะครับน้ำลงไปก่อนนะครับแตกต่างนิดเดียวเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ Black Coffee ให้ดูกันอ่ะอันดับแรกเลยเราใส่น้ำเปล่านะครับไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรครับ ใส่ไปเลยปื๊ดอ่าใส่ตัว Black Coffee นะครับที่สกัดออกมา หกสิบมิลลิลิตรใส่ไปเลย อ่า เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมผมถึงเลือก Black Coffee นะ top นะครับด้วยน้ำแข็ง อ่า โอเค เมนูนี้นะครับกินคู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งน้ำส้มคั้นสด หรือน้ำเชื่อม น้ำตาลนะครับ ได้หมดเลยไม่ผิดไม่ถูกนะครับ วันนี้ผมชงแบบ original ให้ดูกันนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าทำไมนะครับถึงเลือกชง Black Coffee ให้คุณลูกค้านะ สีเข้มข้นมาก เพราะว่ารสสัมผัสที่เราจะเจอก่อนอันดับแรกนะครับ คือกาแฟนะครับ เหมือนที่บอกถ้าวันนี้ Black Coffee อ่ะน้ำจะอยู่ด้านล่างแล้ว top ด้วยกาแฟนะครับ แต่กลับกันวันนี้ถ้าเป็นอเมริกาโน่นะครับกาแฟจะอยู่ด้านล่าง แล้วเราใส่น้ำเปล่าตามลงมา เวลาเรากินอ่ะมันจะได้ความเจือจางของกาแฟนะครับ ผมเลยแนะนำนะครับให้เราใช้สูตรหรือว่ากระบวนการของ Black Coffee นะก็คือใส่น้ำเปล่าก่อนแล้วก็ใส่กาแฟ เวลาเราดื่มหรือซดเนี่ยมันจะได้รสชาติกลิ่นนะครับของกาแฟแบบเข้มข้นนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูครับ จบแล้วนะครับกับเมนูอเมริกาโน่ครับโอ้โหสีเข้มมากนะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเมนูกาแฟนะครับ เยอะแยะมากมายเลยเอสเปรสโซ่คาปูมอคค่าลาเต้นะก็ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนี้นะผมจะมาชงเมนูที่มีชื่อว่าชาไทยนะครับ เครื่องชงของเราเนี่ย ULKA เอส เก้า Commercial เนี่ยเขาสามารถชงเมนูชาได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นชาไทยชาเขียว ชาพยอมแหมล้อเล่นนะครับ ชาไทยกับชาเขียวชงได้หมดเลยนะครับ เมนูผงดีกว่า แต่ต้องเป็นผงหยาบนะครับที่ไม่ผสมในส่วนของครีมเทียมและน้ำตาลจำไว้นะครับ ต้องเป็นผงหยาบที่ไม่มีการผสมครีมเทียมและน้ำตาลนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาชงเมนูชาไทยนะครับผม โอเค ชาไทยเรามี สอง แบบสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องชงของเราไป แบบแรกเลย เราจะทำแบบสวยงามสวยงามเพื่อที่จะเอาไปเพิ่มมูลค่านะครับ แบบที่ สอง เลยมันขายได้ในตัวมาแล้วเพิ่มความเร็วหน่อยปุ๊บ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 เรามีให้ สอง แบบครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบแรกเลยแบบสวยงามนะครับ แบบสวยงามมีอะไรบ้างขั้นตอนแรกนะ นมมิกนะครับ หกสิบมิลลิลิตร ใส่เข้าไปเลยปุ๊บ อ่ะต่อไปเลยนะครับ นมข้นจืด ห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ไปเลย โอ้ยมือสั่นนิดนึงอ่า แล้วก็ชาไทยอ่าอันนี้นะครับผมจะสกัดนะครับอ่าชาไทยมานะครับอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร ใช้อัตราส่วนเดียวกับเอสเปรสโซ่ได้เลยนะโอเคใส่ไป โอเคสวยต่อไปเลยเรา top นะครับด้วยฟองนมนะครับขอฟองนมหน่อยครับอ่า มาครับมาครับ อ่า โอเค แบบสวยงามแบบสวยงามนะครับอันนี้สามารถเอาไปเพิ่มมูลค่ากับเมนูได้นะครับ ปุ๊บ น่ากินไหมน่ากินไหม จัดไปชาไทยครับครับผมเมื่อเราได้ชาไทยแบบสวยงามกันแล้วต่อไปพอเราเริ่มขายดีเริ่มทำไม่ทันต้องทำแบบให้มันรวดเร็วไงก็เลย ใช้สูตรนี้เลยนะอันดับแรกเลยนะครับใส่ไปนมมิก อันดับที่สองเลยใส่ไปนมข้นจืดครับนมมิกเนี่ยหกสิบมิลลิลิตรนมข้นจืดอยู่ที่ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับแล้วก็ชาไทยสกัดเอสเปรสโซ่มาอยู่ที่หกสิบมิลลิลิตรใส่ไป อ่าเสร็จแล้วนะครับ คนเขานะให้เข้ากัน คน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 หน้านิ่งนิดนึง โอเคเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ top ไปในแก้วสิบหกออนซ์ที่เราเตรียมไว้เลย สีแบบเข้มข้นมากอะเป็นสีอิฐเลยอะอ่ะเสร็จเรียบร้อยครับนมมาฮะ นี่ top ไปฟองนม เสร็จครับ อ่ะครับผมสองตัวนี้เขาจะแตกต่างกันออกไปนะนะ แบบนี้ก็คือแบบจะมีลูกเล่นให้ลูกค้าหน่อยนะครับเห็นว่ากระบวนการเทคนิคมาคือค่อนข้างจะสวยงาม layer แบ่งชัดเจนตัวนี้ขายดีรสชาติดีทำแบบเร็วๆรวดเร็วพร้อมเสิร์ฟตัวนี้เลยได้แล้วครับชาไทยสองสูตรจบครับ เมนูต่อไปเลยนะก่อนหน้านี้เมนูชาไทยนะครับชาไทยผมชงให้ลูกค้าเห็นสองแบบนะแบบแรกเลยก็คือแบบสวยงามนะต้องการเพิ่มเทคนิคให้คุณลูกค้าเห็นอยากเพิ่มมูลค่าในตัวเมนูให้มันมากกว่าเดิมนะครับเราใช้สูตรแรกได้เลยนะครับเหมือนกันเดี๋ยวชาเขียวผมทำให้ดูสองสูตรที่จะขายลูกค้าเพื่อดึงดูดราคาเนี่ยควรใช้สูตรไหนมาครับอันดับแรกเลยนะครับเราใช้นมมิกนะหกสิบมิลลิลิตร ใส่เข้าไปนะครับ อันดับที่สองเลยนะครับ นมข้นจืดนะห้าสิบมิลลิลิตรใส่เข้าไป อ่าแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือชากังราวครับล้อเล่น ชาเขียวสกัดช็อตนะครับเอสช็อตอยู่ที่หกสิบมิลลิลิตรนะฮะ ใส่เข้าไปเลยค่อยๆใส่นะเดี๋ยวมันแตกตัว top น้ำแข็งนิดนึง โอเค แล้วสุดท้ายท้ายสุดนะนมตีฟองนมฟองฟองนมนะครับมาเลย ปุ๊บใส่เข้าไปใส่น้องไปใส่น้องไป ไม่ลงแก้วเลย <laughs> หยอก อ่าโอเค ได้แล้วสูตรที่สองของชาเขียวนะอันนี้คือเราเพิ่มความเร็วเข้าไปเราขายได้อยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าแบบลูกค้ามารอเยอะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเร็วและกระชับที่สุดมาเลย อันดับแรกนะใส่นมมิกไปนมมิกหกสิบมิลลิลิตรครับ โอเคต่อไปเลยนมข้นจืดนะห้าสิบมิลลิลิตรครับใส่เข้าไป โอเคต่อไปเลยนะชาเขียวนะครับสกัดช็อตเอสนะครับอยู่ที่หกสิบมิลลิลิตรใส่เข้าไป โอเค อ่ะคนครับมนุษย์ครับ คนคนคน เสร็จแล้วนะครับ ใส่ในแก้ว สิบหกออน โอ้ชาเขียวเข้มข้นมากนะ อ่า ต่อไปเลยท้ายสุดนะเรา top ด้วยฟองนมนะ อ่า จบครับเราจะได้ชาเขียวมาสองสูตรนะ สูตรแรกนะครับสูตรที่นมมันจะหกหยอกสูตรแรกก็คือที่เขาแบ่งชั้นแบ่ง layer นะครับก็เพิ่มความสวยงามนะครับสูตรที่สองเลยนะครับก็ทำให้มันรวดเร็ว on top ด้วยตัวฟองนมนะครับก็ได้ทั้งสองสูตรนะนะครับจบกันไปแล้วกับเมนูชาเขียวนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเมนูนะครับที่ได้ทำกันไปก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นลาเต้คาปูมอคค่าเอสเปรสโซ่นะครับแล้วก็ในส่วนของชาไทยชาเขียวนะครับอันนี้เป็นสูตรของทางร้าน ULKA เลยนะครับที่จะให้คุณลูกค้าเนี่ยไปปรับใช้นะครับเพื่อที่จะเอาไปขายบ้างล่ะเอาไปลองทานดูบ้างล่ะนะครับก็ได้หมดเลยนะครับผมทุกเมนูนะบอกเลยว่าผมทำมาจากเครื่องรุ่นนี้นะครับ เอส เก้า Commercial นะเป็นเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติของแบรนด์ ULKA นะครับผมบอกแบบนี้ครับนอกเหนือจากกาแฟแล้วเขาสามารถชงเมนูชาได้ด้วยนะครับด้วยฟังก์ชันที่มีให้กดถึง ยี่สิบสอง เมนูนะ ตัวนี้สามารถเล่นได้หลากหลายมากนะครับผมเหมือนกับสูตรที่ผมได้ทำเลยแนะนำแบบนี้สำหรับเมล็ดกาแฟนะที่เราได้ใช้ไปในต้นคลิปนะครับก่อนหน้านี้นะที่ได้มีการทำเมนูกาแฟต่างๆนะครับกาแฟผมแนะนำนะครับให้เป็นกาแฟคั่วเข้มทำไมต้องเป็นกาแฟคั่วเข้มนะครับการบริโภคของคนไทยอะครับชอบนิยมกินเมนูเย็นกันนะครับและยังไม่พอยังกินเมนูมีส่วนผสมของนมอีกด้วย ทีนี้พอนมกับน้ำแข็งและกาแฟมารวมตัวกัน จากที่เราจะได้ texture กลิ่นรสชาติของกาแฟแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ถูกลดทอนกับนมและก็น้ำแข็งทีเนี้ยถ้าเราใช้คั่วอ่อนหรือคั่วกลางนะครับแน่นอน ไม่สามารถไปข่มสองสิ่งนั้นได้จึงมีที่มาว่าเวลาเราชงเมนูเย็นต่างๆเนี่ยอาจจะแนะนำนะครับให้คุณลูกค้าใช้กาแฟเป็นคั่วเข้มนะครับซึ่งวันนี้ร้านเราจริงไม่ได้อยากจะขายของนะครับแต่ก็ขายนั่นแหละ ร้านเราอ่ะ ใช้กาแฟตัวนี้เลยตัวนี้เป็นกาแฟลาวโบลาเวนนะครับอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เป็นคั่วเข้มและอีกอย่างเลยตัวนี้เป็นกาแฟพรีเมียมนะครับของทางร้านเลยนะครับขายสูตรนี้สูตรเดียวนะครับแล้วก็เมนูที่ผมชงให้ดูก่อนหน้านี้ก็ใช้กาแฟตัวนี้เลยนะครับอย่าลืมนะกาแฟคั่วเข้มครับผมต่อไปในคลิปก็เห็นแล้วว่ามีเมนูชาไทยด้วยนะครับผมชาไทยนะครับเราใช้ตัวนี้เลยนะครับ จริงๆชาไทยใช้ที่ไหนก็ได้แต่ผมเป็นกูรูแล้วกัน <laughs> ด้านชาไทยคือค่อนข้างที่จะชิมชาไทยมาหลายๆที่แล้วนะครับก็พบว่าตัวนี้นะครับก็เป็นส่วนผสมระหว่างชาอัสสัมนะครับกับชาใต้ที่เขาผสมกันนะครับมันจะดึงในส่วนของกลิ่นแล้วก็ความฝาดแล้วก็รสชาติได้อย่างเข้มข้นมากนะครับสังเกตได้จากเมนูที่ผมทำให้ดูสีนี่โอ้โหแดงแจ๋นะครับผมก็วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามีเมนูเสริมหรือว่าเมนูพิเศษอะไรมาเดี๋ยวเราจะมามาทำกันต่อยกอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะทำชามะนาวละจะทำชาชำละต่อไปเราก็จะมีเมนูเสริมแบบนี้มาให้ผู้ค้าดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอจบนะครับการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ
ULKA ไม่ทิ้งลูกค้า ดูแลตลอดชีวิต